กรรมตัดรอน ตอนถูกลอตเตอรี่แต่ได้เงินรางวัลไม่ครบ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุ้มค่าเกิด วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง กรรมตัดรอนตอนถูกลอตเตอรี่แต่ได้เงินรางวัลไม่ครบตามจำนวนเงินที่ต้องได้ค่ะ กรรมตัดรอนคืออะไร พูดสั้นๆให้เข้าใจง่ายก็คือ เข้าสำนวน บุญมีแต่กรรมบังค่ะ อาจจะโดนกรรมตัดรอนบางส่วนหรือกรรมตัดรอนทั้งหมดเลยก็ได้ คือมีทั้งบุญกุศล ส่งผลให้โชค และผลกรรมที่เคยกระทำส่งผลมาด้วยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ คือเรื่องการถูกลอตเตอรี่แต่ได้เงินรางวัลไม่ครบค่ะ โดยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 4 จำนวน 3 ใบ แต่ได้เงินรางวัลแค่ 2 ใบ เรื่องก็มีอยู่ว่า วันที่ซื้อลอตเตอรี่ ไม่มีกระเป๋าค่ะ จึงไม่ได้เก็บลอตเตอรี่ไว้ที่ตนเอง แต่ฝากเพื่อนไว้ โดยที่ไม่ได้คิดอะไร แต่พอผลรางวัลออก เช็คดูแล้ว ถูกรางวัลที่ 4 จำนวน 3 ใบค่ะ เมื่อถูกก็จะได้รับเงินรางวัล ใบละ 40,000 บาท ก็ถือว่าโชคดีได้เงินแสน แต่พอถามกับเพื่อนคนที่เคยฝากลอตเตอรี่ไว้ เพื่อนบอกว่ามีจำนวน 2 ใบ ซึ่งจริงๆแล้วมี 3 ใบ เนื่องจากไปสอบถามกับทางร้านแล้ว ทางร้าน ยืนยันว่านับเป็นอย่างดีก่อนขาย แล้วก็ไปขอดูกล้องแล้วก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติเลย นั่นก็คือ 1 ใบที่หายไป สันนิษฐานว่าเป็นที่เพื่อนอุบอิบไว้อะค่ะ แอบไปขึ้นเงินรางวัลเอง แล้วก็นำเงินเนี่ยเป็นของตนเอง นี่อะค่ะคือกรรมตัดรอน ได้โชคเป็นของเราจากบุญกุศลที่เคยทำมา แต่โดนกรรมมาตัดรอนไปบางส่วน แต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่ได้เงินมาค่ะ ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เรียกว่า เสียทั้งเงินเสียทั้งเพื่อนเลยค่ะ จะเลิกคบกันก็เรื่องนี้แหละ นี่ก็เป็นตัวอย่างเรื่องความไว้ใจนะคะ ไว้ใจเพื่อนโดยที่ไม่ได้คิดอะไร เข้าใจมาตลอดว่าเพื่อนเป็นคนดี ไม่คิดว่าเพื่อนจะทำแบบนี้ได้ ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจค่ะ เป็นประสบการณ์บทเรียนที่ต้องระมัดระวังต่อไปในอนาคต ให้มีสติ มีความรอบคอบมากขึ้น อย่าไว้ใจคนง่าย เรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครจริงๆค่ะ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลัง สิ่งใดไม่เกิดขึ้นกับตนเองอาจจะยังไม่เข้าใจถ่องแท้ แต่ถ้าเกิดกับตนเองก็จะเป็นทุกข์และไม่สบายใจค่ะ สิ่งที่ต้องทำก็คือหมั่นสร้างกุศลอย่างสม่ำเสมอ บุญกุศลจะช่วยนำพาสิ่งดีๆมาให้ค่ะ และบุญจะช่วยคุ้มครอง ให้เราปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ ให้เชื่อมั่นในบุญกุศลและการทำความดี คิดดี พูดดี ทำดี ให้เป็นปกติค่ะ ผลบุญที่ทำเนี่ยจะช่วยในเรื่องกรรมตัดรอนได้ เช่น ในบางครั้งเราอาจจะมีเคราะห์หรือว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่ผลบุญที่เราเคยตั้งมั่นกระทำไว้ จะช่วยอบอุ้มเราให้ผ่านเคราะห์นั้นไปได้ค่ะ หรืออาจจะช่วยจากหนัก ผ่อนลงให้เป็นเบาได้ค่ะ ความดีงามไม่เคยทำร้ายใคร ทุกคนล้วนเคยทำทั้งกรรมดีแล้วก็กรรมไม่ดี เมื่อมีโอกาสก็ให้สะสมทำกรรมดีไว้ค่ะ ทำบุญไว้ก็จะส่งผลดีกับชีวิตเราค่ะ ทั้งในภพชาตินี้และส่งผลถึงภพชาติถัดไปด้วยค่ะ การทำกรรมไม่ดีก็ตรงกันข้ามเลย เมื่อทำสิ่งที่ไม่ดีก็จะได้รับผลกรรมนั้น ทำให้เกิดความทุกข์ เดือดเนื้อร้อนใจ ถ้าอยากมีความสุข ความสงบร่มเย็นเบิกบานใจก็ให้หมั่นทำกรรมดีไว้นะคะ เรื่องง่ายๆที่แนะนำให้ทำนะคะ ก็เนื่องจากทุกคนสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาเลยก็คือเรื่องการสวดมนต์และการทำสมาธิค่ะ ได้บุญโดยที่ไม่ต้องใช้เงินเลย ใช้ร่างกายแล้วก็จิตใจตนเองตั้งใจทำค่ะ และอีกเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้ก็คือ การช่วยเหลือผู้อื่นในสังคม มีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ มีความเมตตากรุณาต่อกัน ช่วยเหลือในสิ่งที่ทำได้โดยที่เราไม่ได้เดือดร้อน ก็ทำให้สังคมน่าอยู่และอยู่กันอย่างสันติสุขค่ะ หัวข้อนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าฟังแล้วชื่นชอบ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทาน และกดติดตามทั้งหมด เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการเรียนรู้ในทุกหัวข้อค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีและความห่วงใยจากใจค่ะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ